English for Student Book three Lesson one บทที่หนึ่ง Lesson one บทที่หนึ่ง Ant มด Ant มด Baby เด็กทารก Baby เด็กทารก Cake เค้ก Cake เค้ก Doll ตุ๊กตา Doll ตุ๊กตา Elephant ช้าง Elephant ช้าง Family ครอบครัว Family ครอบครัว Goat แพะ Goat แพะ House บ้าน House บ้าน Ice cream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  Jar โอ่ง jar โอ่ง Kangaroo จิงโจ้ Kangaroo จิงโจ้ Lion สิงโต Lion สิงโต Man ผู้ชาย Man ผู้ชาย Net ตาข่าย Net ตาข่าย Ox วัวตัวผู้ Ox วัวตัวผู้ Pin เข็มหมุด เข็มกลัด Pin เข็มหมุด เข็มกลัด Queen พระราชินี Queen พระราชินี Rat หนู Rat หนู Ship เรือ Ship เรือ Telephone โทรศัพท์ Telephone โทรศัพท์ Umbrella ร่ม Umbrella ร่ม Volcano ภูเขาไฟ Volcano ภูเขาไฟ Wig ผมปลอม Wig ผมปลอม Xmas วันคริสต์มาส Xmas วันคริสต์มาส Yo-yo ลูกดิ่ง Yo-yo ลูกดิ่ง Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลาย Can กระป๋อง Can กระป๋อง Pan กระทะ Pan กระทะ Van รถตู้ Van รถตู้ Pen ปากกา Pen ปากกา Hen แม่ไก่ Hen แม่ไก่ Bee ผึ้ง Bee ผึ้ง Tree ต้นไม้ Tree ต้นไม้ Free อิสระได้เปล่า Free อิสระได้เปล่า Bin ถังขยะ Bin ถังขยะ Sick ป่วย Sick ป่วย Thick หนา Thick หนา Pig หมู Pig หมู Lock แม่กุญแจ Lock แม่กุญแจ Sock ถุงเท้า Sock ถุงเท้า Dog สุนัข Dog สุนัข Log ท่อนซุง Log ท่อนซุง Moon ดวงจันทร์ Moon ดวงจันทร์ Pool สระว่ายน้ำ Pool สระว่ายน้ำ Hut กระท่อม Hut กระท่อม Cup ถ้วยกาแฟ Cup ถ้วยกาแฟ Bus รถประจำทาง Bus รถประจำทาง Brush แปรง Brush แปรง Bush พุ่มไม้ Bush พุ่มไม้ Push ผลัก Push ผลัก Lesson two บทที่สอง Lesson two บทที่สอง Greeting การทักทาย Greeting การทักทาย Hello สวัสดี Hello สวัสดี Nice ดี Nice ดี See พบเห็น See พบเห็น Two ด้วยกัน Two ด้วยกัน Hi สวัสดี Hi สวัสดี Glad ดีใจ Glad ดีใจ Meet พบ Meet พบ Morning ตอนเช้า Morning ตอนเช้า Fine ดีสบายดี Fine ดีสบายดี Thank you ขอบคุณ Thank you ขอบคุณ Afternoon ตอนบ่าย Afternoon ตอนบ่าย Evening ตอนเย็น Evening ตอนเย็น Goodbye ลาก่อน Goodbye ลาก่อน Again อีกครั้ง Again อีกครั้ง Good night ราตรีสวัสดิ์ Good night ราตรีราตรีสวัสดิ์ English for Student Book three Lesson three บทที่สาม Lesson three บทที่สาม Introduction การแนะนำ Introduction การแนะนำ Come in เข้ามา Come in เข้ามา This นี่ This นี่ Please โปรดกรุณา Please โปรดกรุณา New ใหม่ New ใหม่ Student นักเรียน Student นักเรียน Friend เพื่อน Friend เพื่อน Name ชื่อ Name ชื่อ ประถมชั้นประถม ประถมชั้นประถม That นั่น That นั่น Woman ผู้หญิง Woman ผู้หญิง Miss นางสาว Miss นางสาว Teacher ครู Teacher ครู Girl เด็กผู้หญิง Girl เด็กผู้หญิง Boy เด็กผู้ชาย Boy เด็กผู้ชาย English for Student Book three Lesson four บทที่สี่ Lesson four บทที่สี่ Body ร่างกาย Body ร่างกาย Head ศีรษะ Head ศีรษะ Eye ตา Eye ตา Ear หู Ear หู Nose จมูก Nose จมูก Neck คอ Neck คอ Mouth ปาก Mouth ปาก Arm แขน Arm แขน Hand มือ Hand มือ Leg ขา Leg ขา Foot เท้า Foot เท้า Have มี Have มี Has มี Has มี Long ยาว Long ยาว Short สั้น Short สั้น Lesson five บทที่ห้า Lesson five บทที่ห้า Number จำนวน Number จำนวน Zero ศูนย์ One หนึ่ง Two สอง Three สาม Four สี่ Five ห้า Six หก Seven เจ็ด Eight แปด Nine เก้า Ten สิบ Eleven สิบเอ็ด Twelve สิบสอง Thirteen สิบสาม Fourteen สิบสี่ Fifteen สิบห้า sixteen สิบหก seventeen สิบเจ็ด eighteen สิบแปด nineteen สิบเก้า twenty ยี่สิบ thirty สามสิบ forty สี่สิบ fifty ห้าสิบ There ที่นั่น There ที่นั่น There is มี There is มี There are มี There are มี Here ที่นี่ Here ที่นี่ Count นับ Count นับ These เหล่านี้ These เหล่านี้ Those เหล่านั้น Those เหล่านั้น How many จำนวนเท่าไหร่ How many จำนวนเท่าไหร่ Car รถยนต์ Car รถยนต์ Bird นก Bird นก Book หนังสือ Book หนังสือ Ruler ไม้บรรทัด Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Pencil ดินสอ Flower ดอกไม้ Flower ดอกไม้ Candle เทียน Candle เทียน Orange ส้ม Orange ส้ม Key กุญแจ Key กุญแจ บอลลูกบอล บอลลูกบอล Circle วงกลม Circle วงกลม Triangle สามเหลี่ยม Triangle สามเหลี่ยม Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส